ราชามังกรไล่ตามภรรยา แปลโดย Alice มังงะสบายสบาย ศตวรรษที่ ยี่สิบสาม หมู่บ้าน ณ ชายแดน เมืองฉางฉง ลูกพี่ ห้าสิบล้าน เอาหัวจุ๋ยหยูมาให้ฉันให้ได้ คิดจะใช้เงินแค่ห้าสิบล้าน เพื่อซื้อชีวิตของฉันงั้นเหรอ คุณเนี่ยไม่รู้จักราคาตลาดของฉันเอาซะเลยนะ นั่นมันเธอ แก ตึก บางทีฉันก็ควรจะให้คุณได้สัมผัสถึงทหารรับจ้างระดับชั้นนำของโลกสักหน่อยนะ ชิบชิบเอื้อ ภารกิจง่ายมากเลยนี่ นอกจากทำเลที่ค่อนข้างห่างไกลแล้ว ก็ไม่เห็นจะมีอะไรยากเลย แต่ทำไมราคาเสนอถึงได้สูงขนาดนี้ หึ ปึก ปุ้ม ท่านพี่ทำไมถึงไม่ระวังแบบนี้ ข้าได้วางยานางไปแล้ว เรื่องหลังจากนั้นก็ให้มันเป็นไปตามที่ควรจะเป็นสิ พี่จะรีบร้อนไปทำไมกันเล่า ก็ใครจะไปรู้ล่ะว่านางจะดื้อรั้นเสียขนาดนี้ เจ้าไม่ต้องมายุ่ง ข้าจะคิดหาวิธีของข้าเอง ก็ได้ เชอะ ข้าไปดีกว่า ขยับตัวไม่ได้ ร้อนมาก นี่ฉัน ฉันถูกวางยางั้นเหรอ น้องสาวคนสวยของพี่ ก็มีแต่ตอนที่เจ้าสงบนิ่งไร้สติเช่นนี้นี่แหละ ที่เจ้าจะเชื่อฟังพี่ได้ รูปร่างหน้าตาเช่นนี้ ช่างเหมาะสมกับการเป็นสาวงามชั้นยอดจริงๆ อูหยางพี่มาแล้ว หึ อูหยาง เจ้าฟื้นแล้วเหรอ อ๋อ รู้สึกหนักหัวมาก ไม่สามารถรวบรวมสมาธิได้เลย ในเมื่อเจ้าฟื้นแล้วก็มาร่วมเสพสุขไปกับพี่กันเถอะนะ อย่างนั้นเหรอ จิก นะน้อง นี่น้องทำอะไร <laughs> ฉันทำอะไรงั้นเหรอ ฉันก็ต้องการชีวิตของแกไงล่ะ เอื้อ เอื้อ ยังจะกล้าสู้อีกงั้นเหรอ หาที่ตายจริงๆ จิบ จิ เอื้อ ก็แค่มดตัวหนึ่งเท่านั้นแหละ ป่าข้างบ้านสังกวน ฤทธิ์ยายังไม่หมด ที่นี่มันที่ไหนกันแน่ หึ ไอ้ผู้ชายทุเรศเมื่อกี้ มันเรียกฉันว่าสังกวนอูหยาง นั่นคือชื่อของฉันเหรอ โอ๊ย ปวดมาก พลังแห่งจิตวิญญาณยา สมาน ใครน่ะ แม่นางผู้นี้ ร่างกายของนางมีพลังแห่งจิตวิญญาณยา หึ เฮ้ย นี่มันเทพบุตรสุดหล่ออะไรเนี่ย โอ้ สวยแล้ว ฤทธิ์ยาเริ่มแรงมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ใช่ ใช่นางจริงๆ เมื่อครู่ก็เป็นพลังจิตวิญญาณยาของนาง ที่ช่วยรักษาแผลของข้าให้หาย สวรรค์ส่งเทพบุตรสุดหล่อมาอยู่ข้างๆฉันแบบนี้ จะต้องมาช่วยชีวิตฉันแห่งๆฮะ เจ้าบังอาจ ชิว หนวกหูชะมัด สถานการณ์แบบนี้ ต้องปล่อยให้หัวใจเลือกเองสิ เจ้า อืม เปิดประตูนะ เปิดประตู ปล่อยข้าเถอะท่านพี่ ปล่อยข้าไปเถอะนะ นี่ก็คืออดีตของเธอใช่ไหม สังกวนอู่หยาง เช้าที่สดใส อืม เฮ้ ให้ตายเถอะ เมื่อคืนข้าทำอะไรลงไปบ้างเนี่ย ผู้หญิงสับสนเช่นนี้จะปล่อยไว้ไม่ได้ ได้โปรดปล่อยข้าเถอะ ฮะ ช่างมันก็แล้วกัน อย่างน้อย นางก็ช่วยถอนพิษให้ข้า ดูเหมือนว่าฤทธิ์ยาจะหมดแล้วล่ะ ก็ถือว่ายังมีจิตใจดีอยู่บ้างที่อุตส่าห์เอาเสื้อมาคลุมให้ฉัน ผู้ชายคนนี้ก็ซาดิสใช่เล่นเลยนะ จุ๋ยอยู่ทหารรับใช้ยอดฝีมือศตวรรษที่ ยี่สิบสาม สังกวนอู่หยาง อายุ สิบหก ปี อยู่ที่แผ่นดินใหญ่ ช้างหลานบุตรสาวของภรรยาเอก สังกวน เมื่อคืนฉันได้ทะลุมิติมาอยู่ในร่างของสังกวนอู่หยางคนนี้ เธอเป็นสตรีที่เพียบพร้อมสุดแสนเพอร์เฟกต์ แต่ไร้คนโปรดปราน และเธอก็มีพลังจิตวิญญาณติดตัวอีกด้วย ดูเหมือนว่าในช่วงเวลาที่ฉันทะลุมิติมา เธอได้ถูกคนในครอบครัวของตัวเองฆ่าตายแล้วล่ะ เป็นถึงสตรีเพียบพร้อมและสง่างาม แต่กลับถูกคนในครอบครัวรังแกจนตาย บ้านเมืองนี้มันยังมีกฎหมายอยู่อีกไหม ไม่ต้องห่วง ฉันไม่ปล่อยให้เธอต้องตายฟรีแน่ ฉันจะให้ไอ้พวกที่มันรังแกเธอต้องชดใช้ ตระกูลสังกวนใช่ไหม บินค้างชำระพวกนี้ ฉันจะคิดบัญชีให้เอง วันต่อมา สำนักสังกวน เมื่อคืนข้ารู้สึกเหมือนสัมผัสได้ถึงการตื่นขึ้นของพลังจิตวิญญาณยา นายท่านขอรับ วันนี้คุณหนูรองได้พาคนออกไปในป่าตั้งแต่เช้าตรู่ คาดว่าอีกไม่นานก็คงจะจับตัวสังกวนอู่หยางกลับมาได้ครับ อืม หวังว่าทุกอย่างจะราบรื่น สังกวนอู่หยางมีสถานะเป็นบุตรสาวภรรยาเอกของตระกูลสังกวน มีสัญญาแต่งงานกับ แต่กลับแอบคบชู้สู่ชาย จะต้องลากตัวกลับไปรับโทษตามกฎของตระกูลให้ได้ ครับ คุณหนูรองตระกูลสังกวน สังกวนฉิงหยวน เมื่อข้ามผ่านคืนนี้ไปสัญญาแต่งงานของสำนักนักสู้ก็จะตกเป็นของข้า ท่านพี่ ตตายแล้ว เป็นเช่นนี้ได้เช่นไร เดิมทีข้าเพียงแค่ต้องการทำลายความบริสุทธิ์ของสังกวนอู่หยาง เพื่อจะได้ยกเลิกสัญญาแต่งงานระหว่างสำนักนักสู้กับนาง และตัวข้าเองก็จะเข้ามาแทนที่ แต่ทำไมชายชู้คนนี้ถึงได้ตายได้ล่ะ สังกวนอู่หยางอยู่ที่ไหน รีบออกตามหาตัวนางมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องหาหรอกข้าอยู่นี่ <laughs> เป็นอย่างที่คิด รีบเต้นมาจับชู้ตั้งแต่เช้าตรู่แต่จับไม่ได้ คงผิดหวังมากเลยสินะ เจ้า พี่ชาย นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ ข้ากับมันเกิดอะไรขึ้น เจ้าในฐานะคนที่วางยาข้าจะไม่รู้ดีกว่าคนอื่นหรออีในเมื่อมันรู้ทั้งหมด ก็จะปล่อยให้มันมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้ เกี่ยวอะไรกับข้า ข้ารู้แค่ว่าท่านพี่เสียชีวิตอยู่ข้างๆตรงนี้ พี่ข้าคิดไม่ถึงเลยจริงๆว่าพี่จะโหดเหี้ยม ได้ถึงเพียงนี้พี่ฆ่าพี่ชายได้เช่นไร เข้ามามาจับตัวคุณหนูใหญ่เอาไว้ บังอาจฆ่าคนในครอบครัวเดียวกัน โทษนี้ใหญ่หลวงยิ่งนัก ยึดตามกฎของตระกูลแล้ว จะต้องประหารชีวิตทันที <laughs> ข้าดูสิใครมันจะกล้า ไอ้ สังกวนอูหยางรู้จักวิชาต่อสู้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน มันยืนนิ่งอยู่ทำไมบุกเข้าไปให้หมดเลย ขอรับ จึก จึก พลังจิตวิญญาณ มันมีพลังจิตวิญญาณได้ยังไง สังกวนอูหยางมันไม่มีพลังวิญญาณ เลยแม้แต่น้อยอ่อนแอไร้กำลังมาโดยตลอดไม่ใช่หรือไง ตุ้ม ไม่ได้เหมือนกับว่าฉันยังไม่สามารถควบคุมพลังจิตวิญญาณภายในได้อย่างเต็มที่ ต่อให้ไม่ใช้พลังจิตวิญญาณ แต่ก็สามารถ ทำให้ฟันของเต่าโง่อย่างพวกเจ้าได้ ร่วงหล่นเต็มพื้นได้เหมือนกันน่ะ ชูเออ นี่มัน มันคือท่าแปลกประหลาดอะไรกัน น่ากลัวยิ่งนักนางคนนี้ ยังใช่สังกวนอูหยางคนเดียวกับที่ข้ารู้จักหรือเปล่า เพิ่งจะมาที่นี่เป็นครั้งแรกฉันยังไม่คุ้นชินกับสภาพแวดล้อมเลย แถมยังมีพลังจิตวิญญาณติดตัวที่ไม่สามารถควบคุมได้อีก ฉันจะมัวเสียเวลาอยู่ที่นี่กับพวกเขาไม่ได้ รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง ในสามสิบหกกลยุทธ์การหนีคือสุดยอดกลยุทธ์ หน้าประตูเมือง ตอนนี้คนของตระกูลซังกวน จะต้องออกตามหาฉันไปทุกทั่วสารทิศแน่ๆเห็นทีคงจะต้องเปลี่ยนลุคสักหน่อยแล้ว ถึงจะทำเนียนเข้าไปได้ อืม คนอะไรสวยเก่งฉลาดและพราวเสน่ห์สุดๆเลย ดูเหมือนว่าในโลกนี้ไม่เพียงแต่ยกย่องนับถือการฝึกตนเท่านั้น แต่ยังได้วิวัฒนาการสัตว์ร้ายฝึกตนออกมาอย่างมากมายอีกด้วย ช่วงนี้ในเมืองมันมีอะไรกันเหรอ ทำไมองครักษ์ลับของตระกูลสังกวนถึงได้เต็มเมืองไปหมดเลยล่ะ เจ้านี่ไม่รู้อะไรเอาเสียเลยนะ คุณหนูใหญ่ บุตรสาวภรรยาเอกตระกูลสังกวนที่ได้ทำสัญญาแต่งงานกับสำนักนักสู้ไว้นั้น ได้หนีไปเสียแล้ว ตอนนี้รางวัลนำจับสูงหลิ่วเลยล่ะ พูดก็พูดเถอะ คุณหนูใหญ่ซังกวนน่ะเหลวไหลจริงๆ ปัจจุบัน ก็มีสำนักนักสู้เนี่ยแหละที่มีชื่อชื่อเสียงโด่งดังที่สุด แต่คุณหนูนั่นก็ยังหนีการแต่งงานเป็นเด็กไปได้ แต่ทำไมข้าถึงได้ยินมาว่าผู้ที่ออกตามล่าหาตัวคุณหนูใหญ่ไม่ได้มีแค่กลุ่มคนตระกูลซังกวนล่ะ เชิญ พี่ชายน้อย เปิดห้องให้ข้าสักห้องหนึ่งสิ ข้าเอาห้องนี้ ซังกวนอู่หยางมันไปตายอยู่ที่ไหนกันแน่ คุณหนูรองครับ ซังกวนอู่หยางน่าจะอยู่ในโรงเตี๊ยมนะครับ รีบไปค้นหาเดี๋ยวนี้ ทำไมซังกวนซึงหยวนถึงได้มาเร็วขนาดนี้เนี่ย องครักษ์ลับของตระกูลซังกวน ได้ดักทุกทางที่จะหนีไว้หมดแล้ว เปิดประตูให้ตรวจสอบ เปิดประตูเร็วเข้า ฉันต้องทำ ทำอะไรสักอย่างแล้ว บอกให้เปิดก็เปิด อย่ามาพูดมาก พวกเจ้าเป็นทหารหรือไง ทำไมข้าจะต้องยอมให้พวกเจ้าเข้ามาตรวจด้วย นั่นน่ะสิ มีสิทธิ์อะไร คิดออกแล้ว เอ๊ะ พี่ชายน้อย มาตามหาคนเหรอจ๊ะ ผู้หญิงคนนี้ปิดหน้ามองไม่ชัด เปิดผ้าให้ข้าดูหน่อยสิ ข้าจะบอกให้ เชื่อฟังดีๆ แล้วจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ติดกับแล้ว ไอ้ยา ข้าเป็นเพียงหญิงสาวผู้บอบบาง เหตุใดถึงต้องตบข้าเช่นนี้ เจ้าอย่ามาใส่ร้ายข้า สุ่มสี่สุ่มห้าเจ้า อ้า ไอ้โรคจิต แต่ต้องผู้หญิงของข้าโดนหาที่ตาย แถมยังมารบกวนแขกด้วย หน้าด้านจริงๆ ใช่ใช่ พวกเจ้ามีสิทธิ์อะไร มาตรวจค้นห้องพัก แถมยังตบผู้หญิงอีกต่างหาก คนตระกูลสังกวน อย่างพวกเจ้ารังแกชาวบ้านเช่นนี้นะหรือ ฮะ จับนางไว้